น้ำลายไหลจ้ะพี่น้องจ้าตำไหลบัวกุ้งสด มาเด้อจ้าเด้อมากินกับสาวโคราช สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับสาวโคราชสวีเดนสาวโคราชกินแซ่บตามเคยเด้อจ้าเด้อวันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่เลยจ้าตำไหลบัวกุ้งสดโรยสตรอพ่อพี่น้องจ๋าโรยสตอ <laughs> มาเด้อจ้าเด้อพ่อพี่น้องจ๋าเนี่ยปลาร้านี่ก็ได้มาจากไทยค่ะ น้ำฉ่ำๆนัวๆเลยมาเด้อจ้าเด้อตำไหลบัวกุ้งสดสูตรสาวโคราชแซ่บๆนัวจ้ะพ่อพี่น้องจ๋ายั่วๆมาเด้อมากินกันสาวโคราชไม่รอน้ำทำเพลงเลยจ้ะขออนุญาตใช้มือคือเก่าเด้อค่ะห่างหายไปนานพ่อพี่น้องจ๋าสบายดีกันไหมเนาะคลิปแรกเนาะ2-3 เดือนเราไม่ได้ทำมาจ้ะกินกุ้งสดแซ่บๆมากินกับสาวโคราชเด้อไหลบัวแล้วไปเมืองไทยพ่อพี่น้องเอ๋ยกลับมาก็ทำงานเนาะไม่มีเวลาว่างจ้ะพ่อพี่น้องจ๋ามาจ้ะจวดๆยอดกระถินไปเมืองไทยก็ไปเรื่องที่เรื่องทางมาจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะได้เจอพ่อเนาะ <laughs> ได้เจอน้อง เลี้ยงพี่ป้าน้าอา แซ่บ ไปเมืองไทยก็กินอาหารทะเลไม่ได้จ้ะ จริงๆ แซ่บมาก กลับมาจากไทยก็ ลูกชายก็ต้องเปลี่ยนโรงเรียนใหม่จ้ะ ต้องไปเข้าโรงเรียนใหญ่ ไม่ได้อยู่โรงเรียนที่ว่าเคยอยู่ตั้งแต่เกิดเนาะ มันก็ต้องเปลี่ยนโรงเรียนใหญ่ ก็เลยต้องแบบทำเรื่องเรียนแล้วก็ไปส่งลูกอะไรหลายๆอย่าง หลายอย่างพ่อพี่น้อง อร่อยมาก ไปไทยเรากินอาหารไทยไม่ได้เลย <laughs> เหมือนต้องเว้นระยะห่างไว้พี่น้อง จริง กินไม่ได้ อร่อยมาก แซ่บเวอร์ เมืองไทยยังไม่ได้กินเลยจ้ะตำไหลบัว <laughs> มาเมืองนอกถึงกินได้พ่อพี่น้อง ไปเมืองไทยกินอะไรไม่ได้เลย แซ่บเวอร์ สตอ ฟินจ้ะ เผ็ด นัวมาก ลูกชายก็โตเป็นหนุ่มแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อนก็เต็มบ้านจ้ะ กรอบ จะบอกเลยว่าไม่ได้ทำคลิปกินนานคือ อดใจไม่ไหวกับอาหารไทยมากพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้น้ำฉ่ำมากปลาร้าจากเมืองไทย ปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยที่สุด แซ่บเวอร์ สำหรับที่นี่สาวโคราชจะลืมหลังไมค์แล้วจ้า สวัสดีจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านโชคดีมีชัยจ้ะสวัสดีจ้า